มีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
หนูรู้สึกไม่ค่อยสบาย
ไม่ค่อยสบายเหรอลูก ตัวร้อนไหม เดี๋ยวเดี๋ยวครูขอวัด เอออาจจะตัวร้อนเนาะ เดี๋ยวครูขอวัดอุณหภูมิหน่อยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไม่ต้องเอาขึ้นไม่ต้องเอาแมสลงค่ะ นักเรียนเอาแมสขึ้นนะ เดี๋ยวครูขอวัดอุณหภูมิร่างกายหน่อยนะคะ ว่ามันเกินไหมนะ แขนแน่นมากเลยอะ เดี๋ยวครูจะวัดนะคะ อุณหภูมินะ ที่ที่ที่จักแร้ของนักเรียนนะคะ แล้วเดี๋ยวนักเรียนหนีบเอาไว้ก่อนนะ อ่ะ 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 นักเรียนหนีบไว้นะ เดี๋ยวรอมันดังก่อน อ่ะ ดังละ อุณหภูมิ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด องศา เดี๋ยว เออ นักเรียนมีไข้นะคะ อาการตัวร้อน เดี๋ยวครูจะส่งนักเรียนไปห้อง quarantine zone คือห้องพยาบาลด้านบนนะ นักเรียนแบมือมาก่อนครูนะคะ ฉีดสเปรย์ให้ เดี๋ยวหนูไปกักตัวบนห้องพยาบาลนะ ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวตามคุณครูมาลูก อ่ะ นักเรียนคะ ตรงชั้นสองของโรงเรียนตรงนี้นะคะ จะเป็นจุด quarantine zone ของโรงเรียนก็คือเป็นจุดกักตัวนะคะ พักเพื่อดูอาการของนักเรียนที่ป่วยหรือไม่สบายก่อนนะคะ เป็นจุดคัดกรองว่า เอ๊ะ นักเรียนไม่สบายไหมนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดนักเรียนมีอาการไม่สบายปวดหัวบอกครูดีแล้ว เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนพักที่ห้องนี้นะคะ และเดี๋ยวครูจะสอบถามอาการ แล้วก็จะให้ผู้ปกครองมารับหนูนะลูก แต่อ่ะนักเรียนเข้าไปในห้องอ่ะ มีที่ที่จุด quarantine zone ก็จะมีครูพยาบาลนะคะ คอยดูแลนักเรียนที่มีอาการปวดหัวตัวร้อนหรือมีนักเรียนกลุ่มเสี่ยงเข้ามานะคะ คอยดูแล เมื่อเมื่อนักเรียนมาถึงห้องพยาบาลแล้วนะคะ เดี๋ยวทางโรงเรียนเนี่ยก็จะมีคุณครูพยาบาลคอยดูแลนักเรียนนะคะ ในส่วนที่มีอาการไม่สบายหรือปวดหัวหรือเป็นนักเรียนกลุ่มเสี่ยงนะคะ คุณครูก็จะคอยสอบถามอาการนะคะ แล้วก็จดบันทึกเอาไว้นะคะ เพื่อเป็นข้อมูลแล้วก็ให้นักเรียนพักกักตัวนะคะ หรือดูอาการที่ห้องนี้ก่อนค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อภูค่ะ
อาการอาการยังไงคะ
ปวดหัวค่ะ
ปวดหัว มีไข้ไหมคะ งั้นเดี๋ยว วัดวัดไข้ไหมยังคะครูเปิ้ล
เมื่อกี้วัดไข้แล้วค่ะ นักเรียนมีอุณหภูมิ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด องศาค่ะ แล้วก็นักเรียนมีอาการไม่ค่อยสบายปวดหัวค่ะ
ปวดหัว ก็ขอพักดูอาการในห้องนี้ก่อนนะคะ
อ่ะ ค่ะให้ให้นักเรียนพักดูอาการที่ห้องนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวนักเรียนพักตรงห้องนี้เดี๋ยวคุณครูจะโทรโทรตามผู้ปกครองมารับแล้วกันนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวครูขอไปสอบถามเบอร์โทรแล้วโทรหาผู้ปกครองนะคะ
ค่ะ ค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะผู้ปกครองของเด็กหญิงบันทิตาหรือเปล่าคะ ค่ะตอนนี้น้องมีอาการ อ่าปวดหัวแล้วก็มีไข้สามสิบเจ็ดองศานะคะ อ่าให้คุณแม่มารับน้องที่โรงเรียนนะคะ ค่ะค่ะ ค่ะเดี๋ยวมาถึงเดี๋ยวคุณครูจะลงไปหานะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะอย่างนั้นเดี๋ยวเชิญไปที่จุด quarantine zone ที่เราให้เด็กแยกออกมาอยู่นะคะเชิญได้เลย
สวัสดีค่ะผู้ปกครองของเด็กหญิงบันทิตาหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ค่ะบันทิตาอยู่ข้างในค่ะ
เออน้องเป็นอะไรคะ
อ่ามีไข้สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดค่ะแล้วก็มีการปวดหัวด้วยค่ะ ค่ะเชิญคุณแม่ค่ะ คุณแม่คะน้องมีไข้สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดองศาซึ่งเกิน
อ่ะ
ปริมาณนะคะก็คืออยากจะให้คุณแม่เนี่ยพาน้องกลับบ้านแล้วก็ ใช้ชุดตรวจ เอ ที เค อันนี้นะคะแล้วก็พอได้ผลยังไงคุณแม่ก็แจ้งทางโรงเรียนด้วยว่า ผลขึ้นมายังไงนะคะนี่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะทางโรงเรียนจะได้ ค่ะทางโรงเรียนจะได้บันทึกไว้แล้วก็แจ้ง อนามัยค่ะ
ค่ะ